เปิดคลิปมาแลงมื้อนี้ข้อยก็ซดข้าวเปียกร้อนๆแซ่บๆยั่วพี่น้อง FC เลยเลยจ้ะผู้ใดมักกินเมนูเส้นๆแบบนี้คือข่อยก็มาเด้อมาเด้อค่ะพี่น้องมาซดแซ่บๆนำกันเลยจ้ะแลงมื้อนี้ก็ต้มหม้อบักใหญ่คือเก่าเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะก่อนอื่นเลยละจ้ะก็สิเอาเส้นที่ข่อยได้มาจากบ้านนะคะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นเส้นข้าวเปียกเส้นสดเด้อจ้ะข่อยได้มาจากบ้านเด้อค่ะก็สิเอาออกมาจากช่องฟรีซมาวางไว้ใส่กะละมังไว้ให้มันหายเย็นก่อนแล้วจ้ะจั่งค่อยเอาไปต้มเด้อจ้ะถ้าเอาไปต้มเลยจั่งซี้ก็สิเฮ็ดให้เส้นข้าวเปียกของเรามันมุ่นนะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วก็สิวางไว้ให้มันหายเย็นก่อนเด้อจ้ะวิธีการเก็บรักษาเส้นข้าวเปียกเส้นสดของข่อยก็สิเก็บประมาณนี้เลยเด้อค่ะพี่น้องใส่ช่องฟรีซไว้อย่างเดียวเลยจ้ะถ้าเก็บไว้วางไว้ข้างนอกนี่ก็บ่เกิน3มื้อ5มื้อนี่ก็คือขึ้นราแล้วเด้อจ้ะแต่ว่าถ้าเก็บไว้ในช่องฟรีซแบบนี้นี่ก็บอกได้เลยว่าเก็บไว้ได้กินโดนแฮงเลยค่ะหลังจากที่ข้อยเอาข้าวเปียกมาวางไว้แล้วเด้อค่ะจากนั้นก็สิมาเตรียมพวกเครื่องเลยจ้ะก็สิมาสับไก่แล้วก็ต้มน้ำทิ้งไว้เด้อจ้ะพอหม้อเดือดก็สิใส่เครื่องเทศใส่ไก่ที่สับไว้ลงไปเลยเด้อจ้ะเครื่องเทศที่ใส่มื้อนี้ก็จะมีรากผักชีแล้วก็กระเทียมเด้อค่ะพี่น้องแล้วก็ใส่เกลือลงไปนำนิดนึงเด้อจ้ะอันเว้าเรื่องเมนูต้มข้าวเปียกแบบนี้เด้อจ้ะก็บอกได้เลยว่าข้อยต้มยามใดนี่ก็บ่เคยผิดหวังเลยจ้ะต้มยามใดนี่ก็แซ่บยามนั้นเด้อจ้ะยิ่งต้มใส่เส้นสดแบบนี้เด้อค่ะก็บอกได้เลยว่าบ่เคยผิดหวังเลยจ้ะหลังจากที่ใส่โครงไก่ลงไปในหม้อแล้วเด้อค่ะจากนั้นก็สิมาหั่นพวกเลือดไก่โครงไก่เด้อจ้ะมื้อนี้ก็สิต้มใส่โครงไก่แล้วก็ใส่หมูยอใส่เลือดไก่นำเด้อจ้ะพี่น้องต้มแบบหม้อใหญ่ๆจุกๆเลยเด้อจ้ะพอหั่นแล้วก็มาลงใส่ในหม้อรวมกันแบบนี้เด้อค่ะแล้วก็ตามด้วยปรุงเครื่องลงไปเด้อจ้ะมื้อนี้ก็สิต้มหม้อใหญ่แหน่จักหน่อยเด้อจ้ะเพราะว่าบ่ได้กินแค่มื้อเดียวเด้อค่ะพี่น้องก็สิต้มแบบต้มน้ำซุปเก็บไว้นะแม่จ้ะพอปรุงเครื่องทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็สิตักออกแบ่งออกก่อนแล้วจ้ะจั่งค่อยใส่เส้นลงไปเด้อจ้ะการที่ต้มน้ำซุปไว้หลายๆแบบนี้ก็ดีอย่างหนึ่งแล้วค่ะพี่น้องเวลานึกอยากกินก็เอาแค่เอาน้ำซุปออกมาอุ่นส่ำนี้เด้อจ้ะแล้วก็ใส่เส้นลงไปแค่นี้ก็ปรุงเครื่องกินได้เลยเด้อจ้ะหลังจากที่ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปครบแล้วเด้อค่ะซิมรสชาติแล้วเมื่อกี้ก็แซ่บแซ่บเลยจ้ะรสชาติแบบนัวกลมกล่อมแฮงเลยค่ะน้ำซุปหม้อนี้จากนั้นก็สิใส่เส้นที่เตรียมไว้เมื่อกี้ลงไปเด้อจ้ะก่อนสิใส่เส้นลงไปก็สิเอาเส้นไปล้างแป้งออกก่อนเด้อค่ะพี่น้องเพราะบ่อยากให้น้ำซุปมันเหนียวเกินไปเด้อจ้ะถ้าผู้ใดแบบมักเหนียวๆก็บ่ต้องล้างแป้งออกเด้อจ้ะแต่ว่าสำหรับข่อยนี่ก็มักแบบน้ำใสๆเด้อจ้ะต้มไว้ประมาณ5นาทีก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะสำหรับเมนูต้มก๋วยจั๊บของข่อยหม้อนี้เด้อค่ะพี่น้องเบิ่งแล้วก็เป็นตาง่ายอยู่บ่จ้ะจริงๆแล้วถ้าต้มใส่ไก่แบบนี้นะง่ายเด้อค่ะพี่น้องต้มแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วเด้อจ้ะแต่ว่าถ้าต้มใส่กระดูกหมูหรือว่ากระดูกวัวจั่งซี้ก็สิใช้เวลาต้มเวลาตุ๋นโดนแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยังบ่แล้วเด้อค่ะก็สิตักใส่ถ้วยมาปรุงเพิ่มอีกเด้อจ้ะใส่เครื่องปรุงลงไปเพิ่มอีกเด้อจ้ะใส่หอมเจียวกระเทียมเจียวลงไปเด้อค่ะน้ำบักนาวน้ำตาลลงไปอีกเด้อจ้ะมักส้มมักเค็มมักนัวมักหวานก็ปรุงได้ตามใจมักเลยเด้อจ้ะหรือว่าแบบบ่มักปรุงเลยบ่มักใส่พริกใส่หยังก็สามารถตักไปกินได้เลยเด้อจ้ะเพราะว่าปรุงแล้วในหม้อก็แซ่บแล้วเลยจ้ะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาค่ะพี่น้องมาซดแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะผู้ใดมักกินเมนูเส้นๆคือข่อยแบบนี้ก็บอกได้